ประวัติย่อพระศรีอาริยเมตไตร พระศรีอาริยเมตไตร เมตไตรโพธิสัตว์ เป็นพระโพธิสัตว์ผู้ซึ่งจะมาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าองค์ถัดไปในอนาคตกาล ตามหลักคำสอนของพระพุทธศาสนาทั้งเถรวาทและมหายาน พระองค์เป็นผู้สืบทอดพระพุทธธรรมจากพระสมณะโคดมพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน และจะมาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในโลกในยุคหน้า เมื่อพระพุทธศาสนาในยุคปัจจุบันเสื่อมสูญไป พระเมตไตรมีความหมายว่า ผู้เปี่ยมด้วยเมตตา ซึ่งสะท้อนถึงคุณลักษณะสำคัญของพระองค์ พระองค์ทรงประทับอยู่ในสวรรค์ดุสิต และจะลงมาเกิดในโลกมนุษย์เพื่อโปรดสัตว์เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม เชื่อกันว่าพระองค์จะนำสันติสุข ความเจริญรุ่งเรือง และธรรมะกลับคืนสู่โลกอีกครั้ง